ระวังก่อน พิงไว้พิงไว้น้ำมันออกหรอกพิงไว้เลย เออน้ำมันออก
ผ้าดีก็ดีเด้หาอย่างว่าผ้าปุ๊บเลย
ผ่าแบบข้าวหลามเนี่ย
น้ำมันออกไปแล้วครับ
สุกไปบ้าง โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวเราผมจะหาพา ใบตองกล้วยมาจากใบนี่ฟานเลย
โอเคโอเค
ครับพอเดี๋ยวสิพาเส้นใบตองกล้วยปุ๊บเลย
โอเคเลย
บีออกวะเนี่ย
งานแล้ว
อืม
ยอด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 ของมนุษย์
โอ
ซ้อ้นซ้อนซ้อนซ้อน
ย
เดี๋ยวลงเลยครับ
อือหื อ
นี่เขาเรียกสุกในรู แก้เสียกแก้เสียก กำลังดูสุกในรูก่อน
โอ้ย
โตโต้
อือหือ
อะไรมันจะขนาดนี้วะ แกะข้าวหลามก็
ห้ามเรียนนิโป้
โอ้โหครับ
ตอนนี้แกะข้าวหลาม
โอ้ไทยไทย
เอาเลย
อือหือ
หยิบหัวเลยเฮาแป้
ถามจงไว้ผู้ลงน้ำเนี่ยเพิ่นว่าเอาไว้บ้างนั่นละ
อืม
โจโจ
สุดยอดครับ
โจไว้ให้ผู้เพิ่นลง
อือหือ
ครับ
ไปคิดว่า เอาว่างไว้ก่อนเลย
บางเฮี้ยงกันไหมฮะอืมนั่นแหละครับ
เอาไว้ให้พนักงานที่ลงมุดน้ำ
สุดยอดสุดยอดอือหือ ฝีมือครับฝีมือ
เบิ้งหน้าตาเขา